พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสองซึ่งวันนี้ได้มีการประกอบพิธีการทางศาสนาพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมสิริมงคลเพื่อเรียกขวัญกำลังใจรวมถึงการทำบุญต่อดวงชะตาให้กับน้องๆนักเรียนที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อให้ฟื้นฟูสุขภาพให้หายโดยเร็ววันค่ะซึ่งการจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลใหญ่ในครั้งนี้เป็นการดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศทั้ง สองร้อยสี่สิบห้า เขตเพื่อให้บุญกุศลส่งไปถึงผู้ล่วงลับ สำหรับแนวทางเรื่องการทัศนศึกษานอกสถานที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้มีข้อสั่งการเพิ่มเติมให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปยังกรมขนส่งทางบกในการขอความร่วมมือให้ทำการตรวจสภาพรถอย่างละเอียดก่อนเดินทางรวมถึงผู้ประกอบการต้องมีหนังสือยืนยันและทำหนังสือรับรองว่ารถมีสภาพพร้อมใช้รวมถึงก่อนเดินทางจะต้องมีเจ้าหน้าที่แนะนำคู่มือการใช้รถและสาธิตวิธีเผชิญเหตุกรณีที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆและขณะเดียวกันก็จะเดินหน้าจัดทำหลักสูตรเพิ่มทักษะการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนในการเผชิญภัยป้องกันภัยต่างๆอีกด้วยค่ะ
ครับ